สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะมาเที่ยวผับค่ะ
โอ้โหดูแต่งตัวมาเด็กดูโอ้โห
คือแบบว่าวันนี้จะพาป้ากับแม่มาเปิดมาเปิดแบบมาเปิดประสบการณ์เปิดโลก
ไม่ไม่แล้วแล้วดูดูดูชุดฉันดูชุดฉันแต่งนอกแต่
ที่ผับ ใช่เราจะมาเที่ยวผับกันปะ
ชุดฟ้า
แต่ย้ำมวงไม่เก่าแบบนี้
เข้ามาเลย เออมันเป็นสไตล์แฟชั่น
เพิ่งซื้อเมื่อวานนี้
ทุกคนน่าจะดูออกพี่ยกเป็นป้ามาเขาจะจอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือแต่ว่าผับผับอันเนี้ยเราไม่ได้มาดื่มกินนะคะเราจะมากินเนื้อย่างในผับอ่ะไม่เชื่อ
นี่
ลองดู
Iron Age
มันคือ
ร้าน
ร้านเนื้อย่างเกาหลีแต่สไตล์ผับเฉยๆ
ที่เขาแต่งสไตล์ผับ
คือไม่ได้มาผับอะไรหรอก
ชื่อร้าน
ร้าน Iron Man เฮ้ย Iron Age เฮ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เรียกว่า Iron Age นั่นเองนะคะทุกคน มืดไฟไฟเห็นไหมแต่เขาก็มีเหล้านะ
นั่งไหนอ่ะ
เล่าเรื่องอะไรอ่ะ
สามที่ค่ะ
เอิ่มแบบเล่าว่าสวัสดีวันนี้เรามาทำอะไรกันนะเฮ้ยไม่ใช่
เชิญนั่งค่ะอ่ะเข้าไป
ให้โดโซอาริกาโต
ก่อน
ใส่หมวกเพื่ออะไรจิ๋ว
ไม่ได้สระผม
บุฟเฟ่นะมันจะเริ่มต้นที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่แต่ถ้าเน็ตแล้วมันจะสามร้อยสองก็คือสามร้อยสองเนี่ยจะได้แค่ไก่กับหมูใช่ป่ะใช่ป่ะมีไก่กับหมูแต่ว่าถ้าเกิดสามสามเก้าแล้วเน็ตอยู่ที่สามเจ็ดสี่อ่ะมันจะเพิ่มเนื้อมาด้วยเป็นสี่หนึ่งเก้ามันจะเพิ่มกุ้งหมึก แล้วก็มีน้ำ refill อะไรอย่างนี้มีของหวานด้วย
ซึ่งเราแบบนี้ครับ
ซึ่งเราก็เลือกแบบสี่หนึ่งเก้านะคะเน็ตจะอยู่ที่สี่หกสองแล้วก็มันจะมีอีกราคาหนึ่งคือห้าสองสี่อันนี้คือรวมเบียร์แบบ refill ด้วยซึ่งเราไม่กินเบียร์ กินเบียร์
เออไม่กินเบียร์
ไม่กินเบียร์
มันก็จะมีหมูสามชั้นซอสเผ็ด หมูสามชั้นซอสกระเทียม หมูสามชั้นเฉยๆสามชั้นสไลด์ซอสเผ็ด สันคอหมูอะไรอย่างเงี้ย บุลโกกิซอสธรรมดากับซอสเผ็ด แล้วก็มีไก่นะคะ ส่วนเนื้อเนี่ย เนื้อ Iron Age steak เป็นเนื้อเหมือนสเต็กหนาๆเลยใช่ปะเออเนื้อ Hawaiian steak มีสับปะรดประดับมา brisket จะเป็นแบบสไลด์นะคะ มีแบบธรรมดากับซอสเผ็ด แล้วก็มีลิ้นวัว ต่างๆ เนื้อสันคอ เนื้อบูโกกิป้าสั่งเนื้อบูโกกิป่ะน่ากินนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพิ่มมาข้างหลังก็จะมีเป็นกุ้งกับหมึกซอสเผ็ดเครื่องเคียงเขาเยอะแยะมากมายนะ มีแบบจับเชสั่งป่ะ อ้าวลืมสั่งจับเช มันมีแบบพริกกระเทียมเห็ดต๊อก เอ๊ะไม่สั่งต๊อกไปป่ะ
ไม่สั่งครับ
เออฟักทองสลัดกิมจิ หอมแครอท คิมเมอรี่ คิมเมอรี่คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นทอดๆอ่ะ อันนี้ไม่ได้สั่งนี่ เอามาพิมพ์ไชเท้าดอง ผักทอด
สั่งไปสั่งแพนเค้กเกาหลีไป
แพนเค้กเกาหลีวู้หลายอย่างแล้วว่าเดี๋ยวดูก่อน แต่ว่าน่าจะสั่งจับเชเนาะ เดี๋ยวสั่งจับเชเหมือนกัน
อันนี้เป็นข้าวยำ
ข้าวยำนะคะนะคะมีผักมีสาหร่ายมีข้าวมีถั่วงอก
น่าจะอร่อยเพราะว่ามันมีสาหร่าย
น่าจะมีซอสมีไข่ด้วยขอชิมก่อน
อ่าต๊อกบกีเมื่อกี้สั่งมา
นี่คือหมูสันคอซอสเผ็ด
อ๋อหมูสันคอซอสเผ็ดป้าสั่งเหรอ โอเค อ๋อพี่สั่งเหรอ
ยอมไหม
<laughs> พี่จำไม่ได้
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเคผักใช่อาหารเร็วมาก
ผ่านมาเร็วมาก
ใช้เท้าดองเอาไว้ตรงนู้นค่ะจับแชจับแช่มาแล้ว
ไว้นั่น เร็วมากเลย
เยอะมากค่ะ
ข้าวยำอร่อยไหม
อืมอร่อยมากแต่ก็อร่อยมาก
แล้วมันติดอ่ะ เธอต้องใส่น้ำมันอะไรก่อนเปล่า เฮ้ยจับเชร้านนี้อร่อย เดี๋ยวแม่รวมยังไงดีวะ
อืม
อ๋อเป็นสไตล์แบบเนื้อชิ้นหนาๆใหญ่แบบนี้ใช่ไหม
อืมใช่เขาดีแล้วอ่ะ
แต่แบบบางก็มีนะเนี่ยบาง
ใช่เราสั่งแต่บูโกกิบางๆแล้วก็มีเนื้อสันคอที่หนาเดี๋ยวเธอปิ้งเนื้อไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยปิ้งของเรา
ทำไมอ่ะ
เกรงใจมันแคบอุ้ย
เนี่ยเอาหมูมาลงสิ เอาหมูสันคอลงให้นะ
อันอันนี้อร่อยมาก
เอาเนี่ยลงให้จิ๋วก่อนดีกว่า
นี่นี่
ให้จิ๋วกินก่อน
ลงให้น้องพิมพ์ไปก่อน อะไรอะไรอร่อยผักทอดใช่ไหม
อะไรอร่อยคะ
แพนเค้ก แพนเค้ก
แพนเค้กญี่ปุ่นมันเป็นแบบผักทอดอ่ะผักแล้วมาทำแบนๆแบบเนี้ยอร่อยมากเนาะเนาะ
ข้าวยำอร่อยมาก
ข้าวยำอร่อยมากแล้วก็จับเชดีมาก จับเชชิมยังพิมอร่อยมาก มันหอมอ่ะ
เลย
เอายังไม่ได้กินเนื้อหมูอะไรใดๆกินแต่เครื่องเคียง
จับชีนะคะ
แต่ป้ากินตอกนี้ไม่ค่อยชอบนะ
อร่อย
หรอป้าว่ามันเขาเรียกมันแข็งไปอ่ะ
เนาะ พิมรอกินเนื้อด้วยดิกินข้าวจะหมดแล้วเนี่ยรอก่อน
เนื้อมาแล้วค่ะเนื้อ อืมอร่อย
จิ๋วจิ้มจิ้มอะไรลูก
มี
จิ้มอันนี้ค่ะเหลืองแดง
เผ็ดไหม
นิดหน่อยค่ะ จิ้มนิดเดียว
แต่เนื้อย่างที่เกาหลีที่เราเคยไปกินมันก็เป็นสไตล์แบบชิ้นหนาๆใหญ่ๆนะคุณแม่จำได้ไหม
ใช่ ต้องปิ้งให้กรอบแล้วก็เอาไก่ตัด ผักทอดแล้วน้ำจิ้มมันอ่ะเป็นยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวน้ำจิ้มคืออะไรอ่ะ น้ำจิ้ม ไม่แน่ใจมันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะ
อร่อยไหม
มันเหมือนใช้เท้าทอดมันก็อร่อยนะแต่ว่าเราว่ามันมันมันไปหน่อยเนื้อสุกยัง อันนี้เป็นเนื้ออะไรคะเนี่ย
เนื้อไอรอนเอด
Iron Age ชื่อตามร้านเลย ชื่อตามชื่อร้าน ก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาคอหมูลงแล้วนะเราจะได้ตัดแบบนี้บ้าง เอาตัดไม่ขาดเนี่ย
มันจิ๋วก็ไม่กินเนี่ยเอามันออกไป
อ๋อเอาออกโอเค ขอบคุณค่ะ
ไงเจียวด้วยแล้วลูก
เฮ้
คีบเลย
เป็นเนื้อแบบหนาลองดูซิเป็นไง
แป๊บนึงผึ่งให้มันหายร้อนก่อนนะ อ๋อนึกว่านึกว่าเก้าอี้อยู่ตรงนั้นลืมลืม
<laughs> กล้องอยู่นี่
อืม
อร่อยเหรอ เนื้อไอรอนเอ็ด
เหมือนมีรสชาติอยู่ในตัวไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ
มันเป็นเหมือนสเต็กเนื้อเลยอะนะ
อ๋อ
อืมอร่อย
เออใช่เป็นมันเป็นเนื้อสเต็กเลย อ่ะ ปาชิมเดเป็นไงมั่ง ปานี่คือ
จิ้มอะไรดีอะป้ามันงงกับน้ำจิ้มอยู่อะ
คือน้ำจิ้มเยอะมากไง
น้ำจิ้มมันแปลกๆอะตอนนี้จิ้มอะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะเปลี่ยนตะแกรงให้ ค่ะเอาเลยค่ะ อันนี้คือมาเปลี่ยนให้ไม่ต้องร้องขอนะคะน้องจะสังเกตว่าตะแกรงเราไม่ work ละก็เลยแบบเอามาเปลี่ยนให้ ขอบคุณค่ะโอเคเป็นไงเนื้อเมื่อกี้ป้าป๊า
ดีมาก
โอเคอร่อย
โอเคอร่อยแม่กินเนื้อบุโกกิแล้วเนื้อบุโกกิเนี่ย ไอ้ไม่ใช่เนื้อมันเป็นหมูนะคะอุ๊ยเหมือนไม่สุกเดี๋ยวก็คือว่ามันจะหมูดีเลยแล้วก็หมักเป็นซอสบุโกกิซอสซอสเกาหลีอ่ะก็อร่อยดีแม่ไม่ต้องจิ้มเลยก็กินอร่อยแล้วนะคะแล้วอันนี้เป็น สันคอหมูแต่ว่ายังปิ้งเพิ่งลงไปปิ้งยังไม่ได้กินอ่ะแล้วที่แม่กินอีกก็คือจะมีไอตัวแพนเค้กที่เมื่อกี้น้องพิมพ์บอกอ่ะ
แพนเค้กเกาหลีอร่อย
แพนเค้กเกาหลีแบบนี้เขาเอาผักใช่ป่ะไปทอดที่มันเป็นแผ่นๆอ่ะอันนี้อร่อยดีนะ
อ๋อเหมือนเราเคยไปกินที่เกาหลีนะ
ใช่ใช่ที่เกาหลีแล้วก็ตำหนังเกาหลีชอบมีฮะแล้วก็
มันก็เหมือนพิซซ่าญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
มันแต่มันไม่มีเนื้อสัตว์ไงพิซซ่าญี่ปุ่นมันจะมีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้ว
มันไม่เหมือนนะ
อืม
ก็อันนี้จะเป็นผักทอดจะเป็นเราว่ามันเป็น ไชเท้าว่าข้าวโพดอะไรอย่างงี้ป่ะไม่แน่ใจนะ อืมแล้วก็ข้าวยำอร่อยข้าวยำเนี่ย ที่เมื่อกี้น้องพิมพ์บอกใช่ไหมมันจะมีข้าวญี่ปุ่นมีสาหร่ายมีผักมีถั่วงอกแล้วก็มีซอสซอสเกาหลีไม่รู้เรียกซอสอะไรนะแล้วก็มีไข่หวานแล้วก็มีเหมือนมีหมูด้วยใช่ป่ะพิมพ์
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอมันคืออะไรอ่ะไม่รู้แต่ว่าอร่อยดีนะ
หรือแบบไม่มี
คือตอนแรกตกใจถ้วยใหญ่แต่ปรากฏว่าข้าวไม่เยอะมันจะเป็นเครื่องเคียงมันมีแต่ผักนะอืมดีชอบ
เนี่ยค่ะ
แล้วน้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเนี่ยอันนี้มันเป็นซีฟู้ดแม่ไม่ได้กินปลากินยัง
น้ำจิ้ม
แล้วน้ำจิ้มแดงมันคืออะไรอ่ะ
เผ็ดๆอ่ะหนูมากินไม่ได้น้ำจิ้มอ่ะแต่ว่าเนื้ออันเนี้ยเหมือนมันมีรสชาติอยู่แล้วไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็กินอร่อยกินกับข้าวสวยได้ค่ะ
อืมจิ้มเผ็ด เนื้อสเต็กใช่ป่ะ
น้ำจิ้มไม่ถูกปากปากฟ้า
เออน้ำจิ้มแม่ก็ไม่ชอบแม่ไม่ไม่จิ้มเลยแม่กินเปล่าๆเนี่ยได้เลย
เหมือนกัน
กินกับเครื่องเคียง
แล้วจิ๋วเนื้อชอบเนื้อส่วนไหนจิ๋วชอบเนื้อสันคอมันใช่ไหม
อันนี้อร่อยนะเพราะมีรสชาติ
อ๋อเหรอ
ป้าว่างแล้วแม่ขอเอาบัวกิลงอีกนะ คือข้าวที่เนี่ยจะไม่มีข้าวผัดกระเทียมนะเขาจะมีเป็นข้าวยำกับกับเอ่ออะไรนะข้าวญี่ปุ่นเฉยๆใช่ไหม
อันนี้เนื้อสันคอ
กิมจิมีคนชิมยังอร่อยป่ะ
กิมจิอร่อยเจียวป่ะ เอาตามมา
อะไร
อ๋อในในเมื่อกระทะว่างก็ขอย่างทั้งหมดเลยแล้วกันนะ
ย่างหมูไปเลยแม่
ขอพูดถึงน้ำจิ้มนิดนึงนะคะหลังจากกินมาระยะหนึ่งก็คือว่า อ่าอันเนี้ยสีเขียวๆก็คือซีฟู้ดแหละไว้กินกับพวกทะเลสีแดงมันเป็นเหมือนพริกตำใช่ป่ะแต่ป๊าบอกว่าชอบ
มันมีความหวานเริ่มปรับตัวได้แล้วโอเค
แล้วแบบตัวได้เพราะตอนแรกจะไม่รู้เอ๊ะน้ำจิ้มอะไรส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าสีน้ำตาลเนี่ยแม่ชอบเป็นน้ำจิ้มคันจางมันจะออกหวานนิดๆแต่จืดๆเออมันมันเออมันชื่อคันจางไงมันก็เลยจางๆไม่แต่ว่า
แต่รสมันจืดๆจางๆ ส่วนอย่างที่แปลกมากคืออันนี้คุณแม่ เนี่ยโอเคนะ
มันคือน้ำมันกับอะไรนะ
น้ำมัน มะกอกมั้งหรือน้ำมันงากับพริกไทยอะโอเค
น้ำมันมะกอกน้ำมันอะไรไม่รู้เออน้ำมันพริกไทยซึ่งซึ่งปลาจิ้มแต่แม่แม่จิ้มอีกคันจางอ่ะอร่อยดี เป็นกระทะใหม่ไหมก็ดีค่ะดำละโอเค อ้าว ผับเพลงเกาหลีเหรอเนี่ย ไม่ใช่นี่เพลงบูโนมา
บูโน่มา
มันเขาเปิดอะไรให้ดูครับเนี่ยมันเป็นอะไร
มิวสิกวิดีโอไง
ก็บูโน่มาไงคะ
มิวสิกวิดีโอของคนเนี้ยบูโนมาเนี่ยนี่น้องมีบริการปิ้งเนื้อให้ด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะปิ้งเนื้อให้แบบละลายในปากเลยแบบว่า เห็นเราปิ้งแล้วมันปิ้งผิดวิธีหรือเปล่ามีการเปลี่ยนตะแกรงเนี่ยประมาณสี่ห้าครั้งแล้วเนาะคือไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวน้องมองมองดูว่ามันดำแล้วก็มาเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้อะไรอย่างงี้
นี่เปิดเพลงอยู่แล้วเด็กจิ๋ว
อ่า เปิดเพลง บี ที เอส
คะ
ตอนนี้เปิดเพลงอะไรอยู่คะ
ไดนาไมต์
Dynamite บี
นี่
ที เอส
อดีตติง
ติดติ่ง กระทะร้อนๆแล้วปิ้งให้มันสุกด้านหนึ่งแล้วก็พลิก
อ๋อแม่ตอนแรกเราปิ้งก็มันติดกระทะใช่ไหม
เออนี่น้องปิ้งไม่ติดเลย อ๋อเดี๋ยวทำการหั่น อันนี้ เรียกว่าแรใช่ไหมยังแรอยู่
ให้จิ๋วลองกิน งั้นเดี๋ยวลองอีกรอบได้
อืม อ่า อ๋อเขาต้องหั่นก่อนแล้วค่อยเอาไปลงไปอีกรอบหนึ่ง โอ้แหละดูน่ากิน
อ๋อสุดแล้วน้องเขาทนเห็นเราปิ้งไม่ได้
<laughs> ติดกระทะตอนไหม้ตลอดเวลาพี่พี่เขาบอกว่ากินแล้วละลายในปากเลยลองดูไหม
ผมกินได้เลยนะ
ชิมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจิ๋วมาลองกินเร็ว
ต้องกินกับข้าวค่ะหยิบมาหน่อย เป็นไงเอายัง
ยังไม่ได้กิน
<laughs> ยังยัง
แบบไปไทย
อ๋อ เออนี่ไงที่เวลาไปเกาหลีเขาก็จะมีเกลือพริกไทยมาให้จิ้มใช่ไหมเป็นไง
เฮ้ยอร่อยกว่าที่ปลาทำให้เลย
เออมันขึ้นอยู่กับคนปิ้งด้วยนะ
ๆมันนุ่มอ่ะ
นุ่มมากเลยเมื่อกี้ของฟ้าเหนียวมาก
มันนุ่มใช่ไหม เออ
อืม
นี่คอหมูย่างเราที่
แล้วมันแบบมันไม่แห้งมันชุ่มฉ่ำอ่ะ
ดูคอหมูย่างที่เราปิ้งดิ
ทำไมของฟ้ามันทำไมของฟ้ามันแห้งเลยอ่ะ
น้องพิมดูที่แม่ปิ้งดิ น่าเกลียดมาก
<laughs>
ควรเลี้ยงน้องมาปิ้งให้ตั้งแต่แรก ดีเลยใช่ป่ะเขาบอกว่า
เฮ้ยบอกกินนิดเดียว
เออเขาบอกจิ้มนิดเดียวนะครับเอาดูจิ้มลงไปอีกอ๋อจะสะบัดใช่ไหมเอ้ยแกล้งเหรอมันจะเค็มนะป้าดูกวนประสาท
เฮ้ย
เป็นไงจิ้มแล้วดีไหมเค็ม <laughs> เขาบอกให้จิ้มนิดเดียว
ใช่ไหมผมหน้า
น้ำเกลือแล้วมันเค็มเนี่ย
ก็เขาบอกให้จิ้มนิดเดียวป้าจิ้มอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวแม่จิ้มนิดเดียว
อืมเค็มมากจิ้มนี่จะพอแม่
นิดเดียวแล้วโอเค โอ้จิ้มนิดเดียวเออจิ้มเดียวยังเค็มปีเลยแล้วป้าแกล้งจิ้มซะเยอะเลย
เฮ้ยผมเนี่ย
มันเกลือที่เค็มมาก
มันก็เรื่องมากก็ไม่รู้เขาไม่ปีอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยเลยแต่มันติดหวานนะอันเนี้ย
กินนะ
หวาน เนี่ยอืมพอดีเลย
เนื้อมันหวานไง
เนื้อมันหวานเลยฮะ
อืม อร่อยนะจิ้มเกลือกลมกล่อมเลย
ขอบคุณค่ะ
ต้องจิ้มนิดเดียวเลยอะป้า
แล้วมันก็ไม่ได้ดิบนะป้ากินได้
มันไม่ดิบมันไม่ดิบดูแล้วมันสุกหมด
น่าจะแบบว่ามีเดียมเวลอ่ะ
เออกำลังดีเลยฮะ
นี่ป้าเสนอนี่จิ๋วจิ้มเกลือนิดนึงแล้วมาจิ้มไอ้นี่
จิ้มอะไร
เนี่ยมันมันอ่ะ
น้ำมัน
ไม่ชอบ texture อย่างเงี้ย
นี่ให้เราเหมือนไปกินสเต็กกันเนาะ
ใช่
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ไปไหม
มาแล้วอิ่ม
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย ไอติมนะคะจะได้ไอติมคนละหนึ่งถ้วยนะคะไอ
เดี๋ยวไอติมเพื่อป้ายังกินนี่อยู่เลยอ่ะ
เออพิมพ์จะสั่งแล้วมีช็อกโกแลตมัชเมลโล่สตรอเบอรี่ชีสเค้กแมคคาเดเมีย brittle coffee chip latte ทุเรียนแล้วก็ไอติมขนมปัง cookie and cream
ป้าเอาทุเรียน
เนาะ เอาทุเรียน
เอาอะไรนะ
ทุเรียน
ป้าทุเรียน
แม่เอาช็อกโกแลตไปเลย
แล้วแม่เอาช็อกโกแลตมัชเมลโล่แม่กินช็อกโกแลตมา
เออน่าสั่งให้หน่อยค่ะ
จริงๆแล้วแม่ให้แม่ให้สิทธิ์นั้นแต่พิมพ์นะคะ สั่งของหวานนะคะเอาช็อกโกแลตมัชเมลโล่ทุเรียนแล้วก็
ขนมปัง
ไอ้ขนมปังอันนี้ค่ะ
คือเนื้อที่เขาย่างอร่อยมากกินหมดเร็วมากของปลาคือแบบมันเหนียวนะคะ
นี่สั่งเพิ่มอีกหนึ่งนี่
แล้วให้เขาย่างอีกไหม
เดี๋ยวก็มาย่างให้มั้ง
ไม่รู้ อันนี้เขาก็ลงให้เขาลงให้ดูดิเขาลงเป็นระเบียบเห็นไหมพิมพ์บุกกี
นี่เขามาลงให้
อืม
ตรงกลางและอันนี้ล้อมรอบเป็นเนี่ยฟักทองแม่ก็ลืมกิน
<laughs>
เนี่ย เป็นขนมปัง cookie and cream คือมันเป็นขนมปังแล้วข้างในยัดไส้ไอติม
Yes
cookie and cream
ถ้าหนูเสียวฟันหนูจะกินได้ไหม
อุ้ยลมพัดลมพัดถ้วยไอติมปิว
เออเมย์ลมเขาแรงจังเลยอ่ะ
<laughs> ต้องใช้วิธีหั่นเอา
มันแข็งมันแข็งอ๋อลมพัด
มันกัดแล้วฟันหักแล้วมันเสียวฟันด้วยอ่ะ
ลมแรงมากเดี๋ยว
อืม
อุ้ยแต่แล้วหมูบูกากิฉัน
ไม่เคยกินมาก่อนอย่างเงี้ยปกติข้างบนมันจะเป็นแบบกรอบๆไม่เป็นขนมปังแบบขนมปังเลยอ่ะ
ขนมปังนิ่มๆหรอ
อืม
นี่เป็นของอะไรครับ
ของ
เกาหลีอ่ะ
ไอเต้
ไม่ใช่ยี่ห้อเกาหลี
อ๋อนี่เป็นของไอเต้เหรอ
อ๋อไม่ใช่ภาษาไทยนะ ปังตัว cookie and cream ice sandwich อ่ะอิ่มตอน
อิ่มอ่ะ
ลงได้เลยครับเจ๊
นี้นะคะ
เฮ้ยตลกแล้ว
ไม่ใช่นี่มันขึ้นลงทางนู้น
เอาจริงถ้าลงมันจะร้องไหมอ่ะถ้าไม่ร้องหนูลงได้นะ
เหรอไม่ลองลงดิ
ไม่ร้องแต่หนูจะล้มพิมพ์ไม่เอาเดี๋ยวล้มไม่
ลองดู
แล้วทำไมเร็วขึ้นอ่ะตอนแรกมันยังช้าอยู่เลย
เอา มันจะล้มเพื่อ
โหเรากินจนมืดเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างสรุปหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหนูเพิ่งตื่นมาใช้ชีวิตประมาณชั่วโมงเดียว
ตอนนี้ราคาสามคน
ไม่เป็นไรโอเคสรุปก็คือ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ
หนึ่งพันสองร้อยหนูว่าคุ้มนะอร่อยมาก คือมันอยู่ที่เทคนิคการย่างด้วยแหละ อย่างเนื้ออันนั้นน่ะ ชื่อเนื้ออะไรนะ Iron Age ใช่ไหมตอน
ไม่เนื้อที่เราตอนหลังเราสั่งมาเป็นเนื้อไอ้นี่ฮาวายเอียน
อ๋อเนื้อที่ตอนหลังเราสั่งเป็น Hawaiian
มันใส่สับปะรดมาสับปะรดมันทำให้เนื้อนุ่มนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่มัน
มันอาจจะนุ่มเพราะสับปะรด อะไร
อ๋อมันมันทำให้เนื้อชุ่มฉ่ำอะไรอย่างนี้อร่อยดีค่ะ
อะไร อะไร โกะจอจอ
แล้วหนูไม่แน่ใจแต่ว่าที่พี่เขาปิ้งให้อ่ะมันอร่อยกว่าที่ป้าปิ้งเยอะเลย ของป้ามันจะเหนียวเหนียวแล้วแบบ
คือเขารอ
แห้งๆแต่อันนี้มันแบบมีความชุ่มฉ่ำแล้วมันมีความแบบเนื้อแบบ ยังอยู่ดีอ่ะ
เขาบอกว่ารอจนกระทะร้อนจัดปิ้งลงไปเสร็จแล้วก็
เอาขึ้นเลย
ปิ้งแป๊บเดียวแล้วมาหั่น
ปิ้งแป๊บเดียวแล้วหั่นพริกอีกหน้าหนึ่งมันจะไม่ติดเลยนะไม่ติดกระทะเลย
เออแล้วทำไมของเรามัน
ของเราติดแหลกเลยเสร็จแล้ว
ของเราเหมือนป้าเขี่ยแทบตาย
พอ เริ่มผิวสุกเขาจะเอามาหั่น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 เป็นชิ้นเล็กๆแล้วลงไปปิ้งอีกรอบหนึ่งสุกสุก
แล้วปิ้งอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ทั่วกันปุ๊บมันจะไม่ได้สุกมากด้วยยังนุ่มอยู่ใช่ไหมพิม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบอร่อยมากอะไรอย่างงี้
วันหลังปลาก็ทำเป็นแล้ว
อ่าโอเคโอเค
อ่าวันหลังทำเป็น
แม่ชอบอะไรที่สุดคะ
แม่ก็ชอบหมูบุโกกิสุดแล้วก็พวกผักดองที่เป็นกะหล่ำดองหัวไชเท้าดองอร่อย
โอเคจิ๋วชอบ
จับเชจับเชอร่อย
หนูชอบอันนั้นแหละค่ะ
เนื้อเคียวย่างให้
เนื้อที่เขาย่างให้
อ่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
วันหลังต้องปิ้งตามวิธีพี่เขานะ
ถูกต้องเฮ้ยแต่อาจจะกลับมากินนะร้านนี้
โอเค
feel ดีอยู่
วันวันฟู้ดอเวนิวคือตรงเนี้ยมันอยู่ริมคลองประปา
ใกล้บ้านเรามาก
ใกล้ๆมอธุรกิจบัณฑิตเออ
อ่าใช่ใช่ มอธุรกิจบัณฑิตโอเคมาแล้วค่ะทุกคนอร่อยมาก
ใช่
ที่ไหนอะ
<laughs> ไปผิดทาง ไม่รู้เลยไม่ไม่รู้ว่าเราที่นี่โอเคบ๊ายบาย